ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนทำตัวอย่างไรให้ลูกหลานเหลียวแลคนชรานะ <laughs> จะบอกให้
เราต้องโอบอุ้มคุ้มครอง
ผู้สูงอายุ
พี่ยังไม่แก่หรอกน้อง รับรองว่ายังหนุ่มอีกนาน ถึงฟันจะหัก
ผู้สูงอายุช่วยบ้านเมืองนี้มา
มากมายแล้ว
ไทยเข้าสู่ภาวะสังคมของผู้สูงอายุล้นประเทศแล้วปัญหาเปราะบางเกี่ยวกับคนชราจึงเกิดขึ้นมามากมายมาฟังอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาพูดถึงปัญหานี้กัน
คนที่อยู่ในวัยทำงาน เราจะมีเวลาทำงานอยู่ประมาณสัก38 ปี ตรงนี้ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสาระ ต้องมีการวางเป้าหมายของชีวิต เอาไว้ใช้ในยามแก่ชรา คนที่เป็นคนแก่แล้วมีทรัพย์ เป็นคนชราที่มีมรดก มีเงินมีทอง ไม่มีใครเคยถูกทอดทิ้งเลยฮะ เป็นที่รักของลูกหลานนะ เพราะฉะนั้นปัญหานี้จะหมดไป
เกิดแก่แก้ไม่ได้แต่ทำให้ลดปัญหาลงได้
เตือนเด็กรุ่นใหม่ อายุ 20 กว่าๆจนถึง 60 ซึ่งอยู่ในวัยทำงาน ตอนนี้เนี่ยตั้งสติให้ดีๆฮะ เก็บหอมรอมริบประหยัดวางแผนเอาเงินเอาไว้ใช้ในอนาคตตราบใดเนี่ยที่เรามีเงินมีที่ดินเรามีทรัพย์สินมีบ้านสร้างเงินในตอนวัยที่กำลังทำงาน ลูกหลานไม่มีทิ้งเราหรอกครับ เป็นที่รักฮะ
ผู้สูงอายุคือผู้มีพระคุณ
ต่อแผ่นดินไทย
สรุปดังตุบๆได้อย่างนี้อย่างนี้ว่าเราต้องเตรียมตัวตั้งรับกับความชราให้ดีขอรับ
ลุงไปไหนอ่ะดูแล้วไม่น่ามีตังค์อ่ะ
แก่แล้วจน
ไม่มี
คนก็เมินหมาก็ไม่มอง
แก่ไม่ลงเสียแล้วแม่แก้วตาโลกเราโซภาเห็นแล้วมันน่าพะวงเดี๋ยวปีเดียววันกายเรานั้นมันแก่ แต่หัวใจแปลกแท้ทำไมถึงแก่ไม่ลง ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุกคนเกิดมาแล้วต้องแก่แต่จะทำอย่างไรให้ยิ่งแก่ยิ่งแกร่งนะ <laughs> จะบอกให้แก่ไม่ลงเสียแล้วแม่แก้วตาโลกเราโซภาเห็นแล้วมันน่าพะวงเดี๋ยวปีเดียว